เคล็ดลับดูแลผิวในหน้าร้อนนี้ เพิ่มความชุ่มชื้นหลังเจอแสงแดด เติมวิตามินซีเพื่อความขาวใส หรือแค่ใช้กิฟฟารีน สเตย์-ซี ห้าสิบ ไบรท์เทนนิ่ง เอสเซนส์ ยิ่งตบ ยิ่งใส หน้าไม่มัน โดนใจวัยรุ่น รวมที่สุดของสารบำรุงผิว สเตย์-ซี ห้าสิบ จากสวิตเซอร์แลนด์ เพื่อผิวกระจ่างใส คุมมันเรียบเนียน เบต้ากลูแคน ปรับสภาพผิวหลังเผชิญแสงแดด ไฮยาลูรอน เติมความชุ่มชื้น ริ้วรอยและดูตื้นขึ้น กิฟฟารีน สเตย์-ซี ห้าสิบ ไบรท์เทนนิ่ง เอสเซนส์